ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ดวงคุณจะมีโชคมีลาภมีความโชคดีทั้งเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเงินก้อนโตหรือไม่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่สี่ใบนะคะ โอ้โห ใบแรกค่ะ หนึ่งเหรียญแน่นอนค่ะ โชคลาภก้อนโต ลาภลอยนะคะ ของกำนันของถูกอกถูกใจ การเงินของคุณ โอ้โห ก้อนโตเบ้อเร่อเทอเลยนะคะ พลังงานของการได้โชคลาภเงินทองในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงทาย อภิชาติบุตรบุตรให้โชคให้ลาภด้วย เดอะสตาร์นะคะ พลังงานของลัคนาราศีกุม เด่นชัดมากเลยค่ะ เป็นพลังงานวันที่ สิบเจ็ด มกราคมจะดวงของคุณเปิดเจิดจรัสนะคะ มาด้วยพลังงานของแรงอธิษฐานนะคะ อาจจะเป็นพลังงานนะคะ เป็นตัวเลขในฝัน ตัวเลขที่คุณ มีอยู่ในใจของคุณแล้วด้วยนะคะ พลังงานของลัคนาราศีตุล ราศีกุมนะคะ เตรียมโชคลาภก้อนโตใครที่ต้องการปิดหนี้ปิดสินเนี่ยค่ะ พลังงานของผู้ที่เกิดวันพุธในธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยวันพุธกลางคืน ขอเข้ามาขอพรบุพการีนะ เตรียมทำบุญทำทานเกี่ยวกับคนที่พิการนะคะ ในเรื่องของสายตานะคะ คนติดเตียงได้ด้วยเช่นกัน พลังงานของ The Wheel of Fortune โอ้โห คุณมีเกณฑ์ถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งได้เลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคลาภของคุณมาไปถูกที่ถูกเวลามากๆ ใครที่เป็นเหมือนบุตรที่มีความกตัญญูต่อมารดาบิดา พลังแห่งความ gratitude ความกตัญญูของคุณนำพาให้คุณได้รับโชคลาภเงินก้อนโต ใครที่มีความแบบเครียดวิตกกังวลเรื่องของภาระหนี้สิน เงินดูเหมือนจะหมุนไม่ค่อยไหลคล่องสักเท่าไหร่ หรือต้องการที่จะมี โชคลาภเงินก้อนโตเข้ามาเนี่ย คุณจะได้รับเงินตรงนี้แหละค่ะ ที่มาแบบเหมือนเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ ชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือดูได้สำรับค่ะ โอ้สองถ้วย เป็นเลขที่แบบเหมือนอยู่ในใจของคุณนะ ถ้าใครแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ เป็นพลังงานของการได้ คุณจะได้แบบถูกรางวัลใหญ่รางวัลแบบลอตเตอรี่นะคะ หลายใบเลยแหละ เป็นพลังงานของได้รับการเงินการทองมาจากเรื่องของคนรักเสน่หา จากคนรักคู่ครองได้ด้วย แล้วก็บุตรให้โชค และพลังงานของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ คุณดูสิคะสองถ้วยสมหวังสำเร็จนะ โชคอำนาจวาสนามาอยู่ในมือของคุณแล้วค่ะ คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลย ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ และพี่หมอเชื่อเลยว่าดวงของคุณเปิดเจิดจรัสโดดเด่น การงานก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงตามมาด้วย การงานมาพร้อมเงินก้อนโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ที่สำคัญพี่หมอเปิดพลังงานในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คุณจะได้โชคลาภเงินก้อนโตเข้ามานะคะ มาหนุนมานำมานิ่งมานอนอยู่ในบัญชีของคุณขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของแปดถ้วย โอ้โห หมดจากความอึดอัดลำบากใจนะ ได้เกณฑ์การท่องเที่ยวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง